แม่ค้าทำตัวไม่ถูกหลังแท็กเข้ามาดูไลฟ์เธอเป็นคนพิการแต่ขยันทำมาหากิน
มันคือเรื่องจริงไหม มือสั่นเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆนะเหมียว
จนแท็กอดไม่ได้ชวนมาไลฟ์ด้วยกันฟรีๆเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจแม่ค้าอย่างคุณเหมียวถึงกับตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่ที่เข้ามาดูหนูที่เข้ามาเสียเวลาดูหนูอะค่ะ
บอกเหมือนฝันเลยที่แท็กเอ็นดูเธอและส่งโอกาสมาให้เธอสัญญาว่าจะตั้งใจขายของเป็นอย่างดีซึ่งน้ำใจเล็กๆของแท็กครั้งนี้กลับยิ่งใหญ่ในหัวใจของทุกคนที่ได้เห็นพากันแห่บอกขอบคุณแท็กที่ support น้องเหมียวโดยไม่หวังผลตอบแทนน่ารักทั้งผู้ให้และผู้รับจริงๆเรียกได้ว่าพอแท็กแสนดีแบบนี้นี่แหละจึงทำให้ทุกคนรักและติดตามเขาเป็นอย่างมากล่าสุดการที่แท็กจับมือกับดอกเตอร์มัลลิกาไลฟ์สดขายของก็กำลังเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากจนทุกคนตั้งฉายาสองแม่ลูกสุดฮาให้แท็กกับเจ๊ติ่งไปครอง
ยังไง หลังจากที่เปิดไลฟ์วันแรกไปนั้นเป็นไง
ก็นี่ไงต่อคิวกันมาลบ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 ลูกค้า
ขนาดอาจารย์เบียร์ยังลั่นกลางไลฟ์บอกทั้งสองมาชวนไปไลฟ์ด้วยตูจะรีบไปเลยเพราะตูเห็นแล้วสนุกดีดูวุ่นวายสุดๆ
ถ้าดรมาริกาชวนกูกูรีบไปเลยฝากช่วยแท็กด้วยเอาแท็กไปคนหนึ่งกูจะรีบไปเลยกูเห็นแล้วสนุกดีมาก
และอาจารย์เบียร์ก็ไม่ใช่พูดไปเองแต่มีภาพให้ได้เห็นเช่นช็อตนี้พาแม่ค้าขายไส้กรอกมาขายด้วยแม่ก็ไม่ห่วงสวยเลยเพราะหิวจริงดูทรงคงอร่อยสุดกินไม่หยุดเลยพร้อมกระซิบไม่ต้องไปเอาเขา ห้าพัน นะเอา สามพันแปดร้อย พอนางจะได้มาทุกวันก็ฮากันไปแต่ฮากว่าก็คงเป็นโมเมนต์ขายยาสีฟันนี่แหละคงจะหวั่นลูกค้าว่าไม่ดีจริงแท็กจึงแปรงฟันกลางไลฟ์ไปเลยเป็นอะไรที่ใหม่ๆมากคนดูขำจะคิด
มันดูแลทั้งเหงือกดูแลทั้งเขี้ยว
โดยเฉพาะช็อตที่เจ๊แกรีวิวจักรยานเด็กแบบใช้งานจริงก็ตลกมากขี่จักรยานพอทนยกล้อพอเลยทำมาทุกคนแห่บอกแม่ทำดีๆได้ไหมแม่เป็นด็อกเตอร์นะแต่แม่ก็ไม่หวั่นไลฟ์ต่อขายต่อไม่รอแล้วขายได้หมดทุกอย่างแม้แต่ผักกระเฉดเป็นมัดแม่ก็ขายให้ได้นี่แหละคำว่าห้านาที ห้าพัน บาทไม่การันตียอดขายของแท้จนทุกคนเห็นพ้องต้องกัน สองสาม วันก่อนดูเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาวันนี้ขอดูแท็กกี้ได้หมดถ้าสดใสดีกว่าเบาสมองดี ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนนี้ทุกคนถึงเทใจให้สองแม่ลูกคู่นี้เต็มๆสองคนนี้ไม่เคยมองงานไลฟ์ขายของเป็นเรื่องยอดหรือเรื่องรายได้เป็นหลักแต่ตั้งใจสร้างรอยยิ้มและความสุขให้คนดูมากกว่าหลายครั้งยังชวนแม่ค้าที่มีผู้ติดตามไม่มากมาไลฟ์ด้วยกันเปิดโอกาสให้ได้เติบโตไปด้วยกันน่ารักและน่าประทับใจที่สุดนี่ไม่ใช่แค่ไลฟ์ขายของแต่คือการแบ่งปันหยิบยื่นโอกาสและส่งต่อพลังบวกให้กันและกันยิ่งได้เห็นดอกเตอร์มัลลิกาและแท็กลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านคอยเป็นกระบอกเสียงเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและยังหันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้อีกยิ่งทำให้รู้ว่าพวกเขาทำด้วยใจจริงๆแฟนๆเห็นแล้วก็อดปลื้มไม่ได้ บอกจากนี้ไปเราจะขอเป็นอีกแรงที่คอยสนับสนุนทั้งสองเสมอค่ะ